สวัสดีสมาชิกเพจ The Search เทรดทองและผู้ฝึกฝนเรียนรู้ทุกท่าน สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 2 กันยายน 2564 ครับ ณ เวลานี้ราคาทองคำก็ยังคงป้วนเปี้ยนพักฐานอยู่ในกรอบนะครับ เมื่อวานลงไปทำโลไว้ที่ 1,809 เหรียญ แล้วก็ถีบตัวเด้งขึ้นมา ทดสอบแนวต้าน 1,820 เหรียญ ยังไม่สามารถที่จะขึ้นผ่านไปได้ ดังนั้นในวันนี้ก็ยังคงมองว่าคาดเดาว่าราคาก็จะไซด์เวย์พักตัวอยู่ในกรอบตรงนี้ครับ 1,800 เหรียญถึง 1,820 เหรียญ เป็นกรอบแนวรับแนวต้านในวันนี้ครับ ไซด์เวย์เพื่อสะสมพลังรอการ breakout ออกจากกรอบ เราคงต้องรอดูกันต่อไปว่าเมื่อไหร่ที่ราคา breakout เราก็เลือกทางตามทิศทางราคาที่เลือกในเวลานั้น แต่ณวันนี้ราคายังคง sideway อยู่ ดังนั้นจึงแนะนำนักลงทุนว่าให้เทรดซื้อขายเล่นรอบทำกำไรในกรอบสั้นๆไปก่อนครับ ขึ้นเราก็ขายลงเราก็ซื้อ แล้วพยายามสะสมหน้าซื้อ buy เมื่อราคาลงต่ำ เพราะแนวโน้มมีโอกาสที่ราคาจะสะสมพลังเพื่อทดสอบกรอบแนวต้าน 1,835 เหรียญอีกครั้งหนึ่ง แนวต้านตัวนี้ยังคงเป็นเป้าหมายที่รอการติดตามดูอยู่ครับ ในเวลานี้ ในวันนี้และในเวลานี้ขอให้ทุกท่านทำกำไรรอบสั้นๆไปก่อนครับ ขึ้นก็ขายลงก็ซื้อ ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเทรดลงทุนในวันนี้ครับทุกท่าน สวัสดีครับ